โย่ก็ขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็พบกันอีกแล้วนะกับช่อง Xanooker ฮะผมนุกนะฮะก็สำหรับวันนี้น้องก็จะมาทำการรีวิว DX ONJUUKEN SUZUNE นั่นเองนะครับผมหรือก็คือดาบแปลงปืนนั่นเองนะฮะ ก็นี่ก็จะเป็นหน้าตาคร่าวๆของเจ้าตัวดาบนี้นั่นเองนะครับผมก็สีชมพูแบบหวานแหววมากนะฮะ ส่วนนี้ก็จะเป็นหน้าตาของผู้ใช้เนาะก็จะเป็น Mask Rider Slash นั่นเองนะครับผมสำหรับลูกเล่นในตัวดาบเล่มนี้ที่น่าจับตามองนะครับผมนั่นก็คือมันสามารถเปลี่ยนโหมดเป็นปืนได้นั่นเองก็ตามชื่อเลยดาบปืนนั่นเองนะครับผมต่อมานะฮะนี่ก็จะเป็นในส่วนของ Wonder Ride Book ที่จะแถมมาพร้อมกับเจ้าตัวกล่องดาบนี้นั่นเองนะครับผมนั่นก็คือ Hansel Nut และก็ Gretel นั่นเองนะครับผมก็เป็น Wonder Ride Book ที่มาจากนิทานเรื่อง Hansel แล้วก็ Gretel นั่นเองนะครับผม ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเราก็จะมาทำการแกะกล่องเจ้าตัวดาบปืนเล่มนี้กันเลยนะครับผม ก็สำหรับสิ่งที่เราจะได้มานะครับผมก็จะมีตัวดาบปืน ตัว Wonder Ride Book Hazelnut แล้วก็ Gretel ก็อันดับแรกเนาะเราก็จะมาเริ่มทำการรีวิวที่ตัวของ Wonder Ride Book กันก่อนเลยแล้วกันก็สีชมพูสวยสดงดงามมากจริงๆนะฮะแบบหวานแหววมากนึกถึงขนมเลยจริงๆครับผมและเมื่อเราทำการดึงที่กั้นฐานนี้ออกปุ๊บ
とある森に迷い込んだ小さな兄弟のおかしな冒険のお話。ヘンゼルナッツとグレーテル。とある森に迷い込んだ小さな兄弟のおかしな冒険のお話。
ต่อมาก็มาดูกันในส่วนของตัวดาบปืนกันนะครับผมนี่ก็จะเป็น detail คร่าวๆเนาะก็สำหรับผมนะก็ถือว่าเป็นดาบที่รู้สึกว่าแปลกตาอยู่ในระดับหนึ่งนะครับผมในการดีไซน์นะฮะดูจาก detail เนาะก็จะเห็นว่ามันจะมีแบบสายอะไรไม่รู้ระโยงระยางนะครับผมก็แสดงให้เห็นถึงว่ามันอารมณ์แบบเหมือนมันมีกลไกอะไรสักอย่างซ่อนอยู่ในดาบนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตรงด้านบนนี้ก็จะมีช่องสำหรับใส่ Wonder Ride Book ที่เอาไว้ใช้สำหรับในการแปลงร่างอยู่นั่นเองนะครับผมด้านหลังก็จะมีลำโพงซ่อนอยู่นะฮะแล้วก็มีแบบ detail ที่เป็นสายระโยงระยางกันอีกแล้วนั่นเองนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีอักขระสลักเอาไว้อยู่นั่นเองนะฮะเดี๋ยวผมก็จะทำการขึ้นซับกำกับเอาไว้ให้เลยแล้วกันเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะ และเมื่อเราทำการดึงที่กั้นฐานนี้ออกปุ๊บ พอเราลองลั่นไกหลังจากที่ดึงที่กั้นฐานออกนะครับผมก็จะมีเสียงฟันดาบมาให้เราได้ยินกันนั่นเองนะครับผมเอาละฮะต่อมาก็มาทำการแปลงร่างกันเลยแล้วกันนะครับผมอันดับแรกแปลงร่างในโหมดดาบ ลั่นไก ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของโหมดท่าไม้ตายนั่นเองนะครับผมก็อันดับแรกนะให้ทำการดึง Wonder Ride Book ออกนะฮะโดยการกดปุ่มสีฟ้าด้านบนค้างเอาไว้แล้วก็ดึงออกมาเลยนั่นเองนะครับผมโอเคนะและหากว่าเราพลิกดูด้านล่างของดาบนะครับผมเราก็จะเห็นว่ามันจะมีรูให้ใส่ Wonder Ride Book อยู่อีกรูนึงนั่นเองนะครับผมก็ให้เรานำก้นของ Wonder Ride Book เล่มนี้นะฮะเสียบเข้าไปตรงด้านล่างตัวดาบนี้เลย เสียบแล้วก็ปล่อยออกมานะครับผม
鈴音読劇。
ต่อมานะครับผมก็จะลองมาทำการแปลงร่างเป็นโหมดปืนกัน นั่นก็คืออันดับแรกให้เรากดปุ่มสีฟ้าที่อยู่ด้านหลังของดาบนะครับผมแล้วก็งอดาบออกมาแบบนี้ปึ๊บ เราก็สามารถเปลี่ยนเป็นโหมดปืนได้ทันทีเลยนั่นเองครับผม และถ้าหากว่าเรากดปุ่มสีฟ้าแล้วก็งอปากกระบอกปืนขึ้นไปเราก็สามารถเปลี่ยนให้มันกลับกลายเป็นดาบได้เช่นเดียวกันนั่นเองครับผมและนี่ก็จะเป็นในส่วนของ detail ของโหมดปืนนั่นเองนะครับผมก็รู้สึกว่าก็ดูเท่ดีนะฮะผมก็รู้สึกว่าเท่กว่าในโหมดดาบนั่นเองนะฮะก็คือโหมดดาบเนี่ย ก็เพราะว่ามันก็ไม่ค่อยเป็นสเกล1:1อะเนาะนะครับผมพอมันเป็นดาบปุ๊บมันก็เลยดูแปลกๆหน่อยนะครับผมแต่พอเป็นปืนแล้วเนี่ยมันก็รู้สึกว่ามันดูเท่มันดูแบบสมจริงกว่าในส่วนของโหมดดาบนั่นเองนะครับผมและหากว่าถ้าดูดีๆแล้วนะครับผมตรงข้างปืนเนี่ยก็จะมีแบบเกจ volume เสียงอยู่นั่นเองนะครับผมก็ให้อารมณ์ประมาณแบบดีเจอะไรประมาณนี้เนาะนะครับผมก็รู้สึกว่าดูเข้ากับธีมดีนะฮะ และหากว่าเราลั่นไกในโหมดของปืนนะครับผมจากเสียงฟันดาบเนาะก็จะกลายเป็นเสียงยิงปืนแทนนั่นเองนะครับผม ต่อมาเราก็จะลองใช้ Wonder Ride Book Bremen No Rock Band ในการแปลงร่างในส่วนของโหมดปืนดูนะครับผม
とある戦いを強いられた動物たちが奏でる勝利の四重奏。
โดย Wonder Ride Book เล่มนี้นะครับผมก็เป็น Wonder Ride Book ที่เราจำเป็นต้องซื้อแยกอีกทีหนึ่งนะฮะก็ไม่ได้แถมมาพร้อมกับเจ้าตัวดาบปืนนี้แต่อย่างใดนะครับผม เอาละฮะถ้าพร้อมแล้วก็เซตเจ้าตัว Wonder Ride Book เล่มนี้ลงไปในโหมดปืนกันเลย
ブレーメンのロックバンド。銃剣劇団。でいくぜ。
ここ
甘い魅惑の銃剣がおかしなリズムでビートを切り刻む。
ในส่วนของการใช้ท่าไม้ตายนะครับผมก็เหมือนกับโหมดดาบเลย นั่นก็คือนำก้นของ Wonder Ride Book ใส่เข้าไปในตรงด้านล่างของตัวปืนดาบนั่นเองนะครับผม ซึ่งใส่1ครั้ง ใส่2ครั้ง หรือใส่3ครั้งเนี่ย มันก็จะมีเสียงที่แบบให้ผลที่แตกต่างกันไปนั่นเองนะฮะ ก็ลองมาเล่นดูกันเลยแล้วกัน ต่อมาเราก็จะลองนำตัว Wonder Ride Book Hanselnuts TO Gretel และ Bremen no Rock Band มาเล่นคู่กับตัว Seiken Sword Driver ดู ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย
ヘンゼルとグレーテル、とある物語の力が剣に宿る。ヘンゼルとグレーテル必殺撃、ファイヤー。必殺読破。ヘンゼルとグレーテル必殺切り、ファイヤー。ヘンゼルとグレーテル、ふむふむ。習得一戦。ヘ
เอาล่ะนะครับผมก็สำหรับการรีวิว ONJUUKEN SUZUNE ก็ได้จบลงกันไปแล้วนะฮะ ก็ถ้าใครที่ชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปของผมด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เนาะก็น่าจะจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเลยแล้วกันเนาะก็คลิปหน้าผมจะทำอะไรจะเป็นคลิปรีวิวเกี่ยวกับอะไรจะเป็นคลิปยังไงนะฮะก็เอาไว้รอลุ้นกันต่อในคลิปหน้าเลยแล้วกันโอเคฮะเอาไว้เจอกันใหม่บายจ้า